อันนี้ก็เรียกว่าเป็นพิมพ์ลอยองค์เป็นเนื้ออะไรครับ
เนื้อเรซิน
เรซินนะครับ สร้างไว้ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ครับ
โอ้โห ตั้งหน้ารถนะ
ครับสวย
นี่เลย
นี่นะ
นะครับ งดงามมากๆเลยพุทธาภิเษกนี่ว่าพิธีใหญ่หลายครั้ง
ใหญ่ใหญ่
อ่า
นะครับ ครูบาอาจารย์ดังๆในรุ่นยุคนั้นมากันเต็ม
ดังๆเกจิดังๆมาปลุกเสก
อ่าขอขอแกะนิดนึงครับพี่ดูด้านหลัง
ยกออกได้
ได้ไหม วันนี้เรียกว่าลุงป๊อตอนุญาตให้เปิดกรุหลวงปู่เผือกเลยนะ
อ่า อ่า <laughs>
<laughs> นะครับเปิดกรุเลยครับนี่โหงดงาม ลุงป๊อตบูชาแล้วนะครับ
สองร้อยบาทครับ
สองร้อยบาทแล้วครับโหสุดยอดเลยตั้งหน้ารถ
นั่นเรียมแฟนคอดี
โอ้โห ฮะ เรียบแขวนคอฮะ
ครับ
<laughs> จะองค์ใหญ่ไปไหมลุง
เออใหญ่
ไม่หนักเบาเบา
อ๋อ
แต่บางคนเขาก็เรียกแขวนคอก็มีนะแต่ส่วนมากจะไว้เออจะไว้ไว้หน้ารถอะดีรถเก๋งรถอะไรอ่ะอืม
เออ ครับหน้ารถหน้ารถ บอสคนมาเช่าไปบูชาเนี่ยรุ่นนี้มีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังบ้างไหม
เขาบอกว่า ผลอันตรายไม่ค่อยมี
อ่าแคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายเดินทางไปไหนเนี่ยไม่มีปัญหาเลย
ปลอดภัยครับ ครับ
ระลึกถึงท่านก่อนเลย
ออกเท้า
นะครับ
ยกมือสิบนิ้ว
อืม
บอก
บอกท่านนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็แวะมาที่พระอุโบสถหลังใหม่
ครับ
นะครับ ทำบุญไหว้พระเสร็จเรียบร้อยถวายสังฆทานเสร็จเรียบร้อยก็เช่าบูชาไปเป็นสิริมงคลนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับป๊อครับสุดยอดเลยครับ นะครับมวลสารก็คือเป็นเรซินนะครับแต่ว่าพิมพ์งดงามงดงามจริงๆนะครับเนี่ยบารมีหลวงปู่ นะครับ พระครูกรุณาวิหารีหรือว่าหลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้วนะครับแถวราชาเทวะบางพลีนี่เองนะครับใกล้ๆกับ
สนามบินอ่าวันเออสนามบินสุวรรณภูมิ
สนามบินสุวรรณภูมิ นะครับ วันนี้เรื่องดีๆสาระดีๆกับบิ๊กแอดนะครับได้มาที่วัดกิ่งแก้ว แล้วก็พบกับลุงป๊อตพี่วิกนะครับ ได้ให้ข้อมูลที่เป็นสาระประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับที่ชอบพระบูชากัน นะครับแต่ว่า อย่างที่หลวงปู่หลวงพ่อเคยสอนนะครับที่หลวงป๊อตบอกว่า พี่วิกบอกว่าเป็นคนดีนะ
อ่าเป็นคนดี
มีพระบูชา
อยู่ในศีลในธรรมมา
มีพระบูชาแต่เป็นคนไม่ดี ก็ลำบาก
อ่า ก็ลำบากพระเนี่ยให้คุ้มครองใช่ใช่
พระก็ช่วยลำบากเหมือนกันนะครับและบางเรื่องบางสิ่งที่เราพูดกันเล่าให้ฟังก็เป็น
แล้วเป็นคนดีด้วย
ต้องใช้วิจารณญาณของท่านนะครับในการรับชมด้วย
อ่า
นี้ขอบพระคุณลุงป๊อตนะครับแล้วก็พี่วิกครับ
ครับครับ